ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่เก้ามิถุนายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สามแปดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่เก้ามิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อช่างคม ขับบนล่างวิ่งลูดห้ากับหกเน้นที่หกพี่น้อง เสียดายนะพี่น้องเนาะเสียดไปแต้มหนึ่งพี่น้องห้าหนึ่งหกหนึ่ง ขับออกหนึ่งเจ็ดนะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ในเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนา พ่อช่างคมเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคม ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้องเตรียมเบิ่งในโทรศัพท์ก่อน แปดกับเก้า ครับ แปดกับเก้าเน้นที่เก้านะครับ ปในชุดวินนะพี่น้อง ชุดวินเรียกว่าเลขติด ครับสองสามสี่ นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ก็ตามนี้นะพี่น้องแปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ เก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับ ครับกับบานี้ตัวเน้นนะพี่น้องเนอะพอช่างคมมาเน้นให้ที่ เก้าสอง เก้าสี่นะครับ แต่ว่าหลักแปดก็งามได้พี่น้องเด้อหลักแปดอย่าลืม นะครับ วันนี้เลขสามตัวพี่น้อง ห้าเก้าสอง สามเก้าสี่นะครับ ครับเน้นห้าเก้าสองพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่เก้าพี่น้อง ครับเลขติดเลขวิ่นไปกับสอง สาม สี่นะพี่น้องเนาะ เอาแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เน้นเก้าสองเก้าสี่พี่น้อง ครับเลขสามตัวกับห้าเก้าสอง สามเก้าสี่นะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อพ่อเพชรส่งมาให้นะครับ นี่นะครับวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนหกแปด ช่างคมตำลาวคักคัก วิ่งบนล่างแปดกับเก้าเน้นที่เก้าเลขติดสอง สาม สี่พี่น้อง แปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เน้นเก้าสองเก้าสี่ ห้าเก้าสองสามเก้าสี่นะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนนะครับ เอามักสอบแต่กับพิจารณาเบิ่งได้พี่น้องเด้อมัก ก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้แล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าคอยปังปังงวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม